สร้างคลิปจาก AI ฟรี นี่เป็นคลิปตัวอย่างที่ทีม Marketing Expert ของพวกเราลองทำดู ดูสิทุกคนขยับท่าทางทำสีหน้าได้ด้วย คือทำเป็นหนังสั้นหรือแอนิเมชันเรื่องหนึ่งได้เลย มาเริ่ม ขั้นตอนแรกเข้าไปที่เว็บไซต์ Morph Studio เว็บนี้เขาให้ใช้ฟรีด้วยนะ เลือกขนาดกดอัปโหลดรูปภาพลงไป แล้วเราก็สามารถเลือกเรียงซีนเองได้ด้วยเป็นฉากๆเลย
ได้ feel ผู้กำกับเวอร์
แล้วยังพิมพ์เนื้อเรื่องใส่ลงไปได้อีกด้วย ว่าเกี่ยวกับอะไรอยากให้ขยับแบบไหนสีหน้าเป็นยังไง แล้วก็กด generate ออกมาเป็นภาพเคลื่อนไหวได้เลย แต่ฟีเจอร์เขายังไม่หมดแค่นี้นะ เรายังสามารถเอาคลิปของเราเมื่อกี้มา combine รวมกันเป็นคลิปยาวๆได้ จะล้ำไปไหน เสร็จแล้วก็กดบันทึกดาวน์โหลด เอาคลิปไว้สร้างความบันเทิง หรือจะเอาไปสร้างรายได้ก็เลิศไม่ต้องรอถูกหวยก็รวยได้ กับคอร์สสร้างเงินล้าน AI Make Money ทำช่องสร้างรายได้ทั่วโลกแบบไม่ต้องออกกล้อง เรื่องภาษาไม่ต้องกลัว AI รับจบ สอนทำ Affiliate กับ Global Partner ด้วยนะ โดยเจ้าของเพจ Marketing Expert และ Canvassador Thailand มีประสบการณ์อบรมด้าน AI ให้บริษัทชั้นนำมาแล้วทั่วประเทศ
ถ้าสนใจทักแชท inbox ได้เลยนะ
ง่ายมากทุกคนทั้งหมดเนี้ยเป็นการ